จ๊ะนงผณีเล่าเหตุการณ์อุ้มคุณพ่อเข้าห้องฉุกเฉินเผยวินาทีนั้นน้ำตาไหลตลอดเวลา แต่ต้องเข้มแข็งเพื่อครอบครัว นาทีนี้แฟนๆแห่ห่วงใยและส่งกำลังใจให้เธอกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว สำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดัง จ๊ะนงผณีหรือจ๊ะอาสยามที่ก่อนหน้านี้ ได้ออกมาแจ้งข่าวผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวในเรื่องของคุณพ่อที่ป่วยจนต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู เพื่อทำการรักษาตัวพร้อมระบุข้อความว่าพ่ออย่าเป็นอะไรนะ อีโมจิชูสองนิ้ว และยังได้โพสต์ต่อใต้คอมเมนต์ว่าตอนนี้พ่อนอนดูอาการอยู่ห้อง ไอ คิว นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมานะคะจะเล่านาทีอุ้มคุณพ่อเข้าห้องฉุกเฉินล่าสุดจะได้ออกมาเล่าเหตุการณ์วินาทีชีวิตช่วยคุณพ่อเอาไว้ว่าเมื่อคืนตอนตีหนึ่งกว่าๆแม่โทรหาร้องไห้พูดว่าให้มาดูพ่อทีเป็นอะไรก็ไม่รู้ ภาพที่จะเห็นพ่อคือตัวแข็งลิ้นจุกปากอึแตกฉี่แตกไม่รู้สึกตัวตอนนั้นจะพยายามรวบรวมสติและพยายามไม่ร้องไห้ เพราะสถานการณ์นั่นเราต้องเป็นคนที่เข้มแข็งที่สุดให้ได้จะอุ้มพ่อขึ้นรถด้วยตัวเอง โดยมีเพื่อนยิ้มและนาเลิศช่วยอุ้มจะขับรถพาพ่อมาโรงพยาบาลเองด้วยมือที่สั่นและน้ำตาไหลตลอดเวลา ในหัวจ๊ะตอนนั้นจ๊ะคิดแค่ว่าพ่ออย่าเป็นอะไรนะอยู่ด้วยกันก่อนใช้เวลาขับรถจากอำเภอแสวงหาถึงตัว จากสุพรรณในเวลา สี่สิบ นาทีถึงมือคุณหมอคุณหมอบอกให้ญาติรอข้างนอกถ้าคนไข้อาการไม่ดีขึ้น อาจต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ จ๊ะและแม่นั่งรอพ่อหน้าห้องฉุกเฉินเห็นสายตาของแม่จ๊ะรู้สึกเลยว่า มันคือช่วงเวลาที่คุ้มค่าในชีวิตที่สุดแล้วที่จะได้อยู่กับพ่อตั้งแต่แรกในวินาทีชีวิต และได้เคียงข้างแม่ในช่วงเวลาที่แม่ต้องการกำลังใจตอนนี้พ่อยังต้องอยู่ห้อง ไอ ซี ยู ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ครอบครัวเรานะคะ